ก่อนที่หนูจะมาเข้าห้องอัดเพลงกับครูสลานะคะ หนูเคยไปออกรายการค่ะ ไมค์ทองคำสามวัยครั้งที่ห้าแล้วหนูเคยพูดบนเวทีว่าหนูมีความฝัน ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเข้าห้องอัดเพลงกับครูสลาสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
ละทาน้องเบิดความชัย อ้ายก็อย่าฝืนใจ ทำทรงไกลทำทรง หัก
สวัสดีค่ะ ชื่อดรีม อารีรัตน์ค่ะ โครงการเก็บเศษฝันคนที่สามค่ะ วันนี้หนูมาอัดเสียงค่ะ มาใส่เสียงที่ห้องอัดสบายใจค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งจะได้มาถึงที่นี่ค่ะ ก่อนที่หนูจะมาเข้าห้องอัดเพลงกับครูสลานะคะ หนูเคยไปออกรายการค่ะ ไมค์ทองคำสามวัยครั้งที่ห้าแล้วหนูเคยพูดบนเวทีว่าหนูมีความฝันถ้ามีโอกาสก็อยากจะเข้าห้องอัดเพลงกับครูสลาสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ แล้วหลังจากนั้นครูสลาก็ ก็มองเห็นความตั้งใจของหนูที่ที่มาวันนั้นค่ะ แกก็เลยติดต่อให้มา บันทึกเสียงในวันนี้ค่ะ หลังจากที่ครูสลาตอบตกลงว่าจะให้มาบันทึกเสียง แล้วก็จะแต่งเพลงให้นะคะ หนูก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ก็ไม่คิดได้ฝันว่าจะจะครูสลาจะแต่งเพลงให้ค่ะ พอตอนแรกหนูก็ขอแค่ได้เข้าห้องอัดเป็นเพลง cover ก็ได้ค่ะ แต่ครูบอกว่าครูจะแต่งเพลงให้หนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ผลงานเพลงที่ครูสลาแต่งให้นะคะ มีชื่อว่าน้องบ่ใช่อ้ายไปซาค่ะ เป็นผลงานกลอนลำม่วนๆค่ะ ตอนแรกที่หนูได้ฟังไกด์เพลงน้องบ่ใช่อ้ายไปสานะคะ ก็รู้สึกสะดุดหูเลยค่ะ รู้สึกม่วนม่วนม่วนแบบในภาษาอีสานเนาะค่ะ แบบเป็นแบบ <laughs> สไตล์หมอลำอะค่ะ หนูก็เป็นคนที่แบบ มักหมอลำอยู่แล้วค่ะ ก็พอได้ฟังเพลงนี้ก็รู้สึกมักแฮงเลยค่ะ ก่อนที่หนูจะมาใส่เสียงในวันนี้นะคะ หนูก็เตรียมตัวในการฝึกร้องทุกวันเลยค่ะ ก็คือหนูไปออกงานรถแห่ก็ฝึกเสียงวอร์มเสียงด้วยค่ะ ก็ให้เสียงคงที่สามารถออกเสียงได้เต็มที่ค่ะ ในวันที่หนูต้องมาใส่เสียงจริงๆนะคะ หนูก็ รู้สึกกดดันนิดหน่อยค่ะ ก็หนูก็เคยผ่านการบันทึกเสียงมาแล้วสองครั้งค่ะ แต่นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ หนูก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเป็น เป็นการบันทึกเสียงที่มีครูสลาคุมร้องด้วยค่ะ เคยคิดอยู่นะคะว่าถ้าถ้าครูสลาคุมร้องหนูก็รู้อยู่แล้วค่ะว่า คุณครูก็เคร่งเรื่องการ เน้นคำเน้นพลังเสียง ต้องต้องออกเสียงยังไงให้ถูก
น้องสวยบ่พอแต่ไอ้คน
อักขระให้ถูกคีย์ค่ะ
แต่ไอ้คน
หนูก็ ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ค่ะ หนูก็เตรียมเตรียมใจมามาไว้อยู่แล้วค่ะในช่วงที่หนูเข้าการบันทึกเสียงนะคะ ครูสลาก็คุมร้องก็ก็พาร้องทีทีละท่อนค่ะ ทีทีละวรรคก็ให้ให้หนูร้องก่อน แล้วแกก็ฟังเสียงฟังเสียงว่าพอพอหนูร้องไปสักพักนึงช่วงแรกก็ก็เกินเกินหัวมาดีค่ะ แต่ว่า หลังๆก็จะเป็นแบบพลังอาจจะเบาลง พลังพลังเสียงอาจจะไม่ถึงในบางบางโน้ตบางคำอะค่ะครูสลาก็ให้ให้ร้องใหม่ <laughs> ให้ร้องใหม่ก็ร้องจนกว่าจะได้ค่ะ ก็มีท่อนที่ร้องยากแล้วก็มีท่อนที่ร้องง่ายก็มีค่ะ แต่ส่วนมากก็ ก็ร้องยากค่ะ <laughs> แต่ก็หนูก็ทำออกมาได้เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ มีท่อนหนึ่งค่ะ เป็นท่อนที่เสียงสูงๆค่ะ หนูอาจจะขึ้นเสียงขึ้นเสียงไม่สุด แกก็พยายามให้หนูออกเสียงบ่อยๆ แล้วก็ออกให้หนูไปออกกำลังกายค่ะ ร้องวอร์มเสียงจนจนกว่าจะได้ค่ะ ก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ <laughs> แต่หนูก็เอ่อมันเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะว่าหนูก็ได้ทำในสิ่งที่แบบหนูหนูทำหนูคิดว่าจะทำไม่ถึง แต่ก็ทำถึงอะค่ะ
เจ็บตามระเบียบก็สิยอมพร้อมคืนหัวใจ ถ้าหากบ่ไหวก็บ่ต้องฝืนใจ หัก
มาถึง
เจ็บตามระเบียบก็สิยอมพร้อมคืนหัวใจ ถ้าหากบ่ไหวก็บ่ต้องฝืนใจ
บ่อย
เจ็บตามระเบียบก็สิยอมพร้อมคืนหัวใจ ถ้าหากบ่ไหวก็บ่ต้องฝืนใจ หัก
ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่อ่ะ
หลังจากที่ใส่เสียงเสร็จนะคะ หนูก็เต็มสิบหนูให้คะแนนตัวเองสักประมาณเจ็ดก็แล้วกันค่ะ <laughs> เจ็ด เจ็ดคะแนน ส่วนอีกสามคะแนนหนูคิดว่าหนูต้องกลับไปซ่อมโดยการแบบไปวอร์มเสียงให้หนักกว่านี้ค่ะ โดยการออกเสียงสูง การเปลี่ยนคีย์อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องของพลังเสียงอาจจะไม่ถึงค่ะ วันนี้ที่หนูมาใส่เสียงหนูก็ได้บอกพ่อกับแม่ค่ะแต่ว่าพ่อวันนี้พ่อไม่ได้มาด้วยค่ะ มีแต่แม่แล้วก็มีคุณอาแล้วก็มีน้องสาวมาหนึ่งคนค่ะ แกก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ <laughs> ว่าจะออกมาเป็นยังไง แกก็อยากฟัง แกก็ดีใจเหมือนกันค่ะ คนที่อยู่รออยู่ทางบ้านก็โทรมาถามค่ะว่าเป็นยังไงบ้างอัดเสียง สมบูรณ์ไหม เป็นอัดเสียงเสร็จหรือยัง ครูสลาว่ายังไงบ้าง อะไรประมาณนี้ค่ะ ท่อนที่หนูชอบที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นท่อนแรกค่ะท่อนแรกจะเป็นเกริ่นเกริ่นหมอลำเลยค่ะ
ละทาน้องเบิดความชัย อ้ายก็อย่าฝืนใจ ทำทรงไกลทำทรง หัก ว่าที่คนอกหัก น้องหูจักเด้ออยู่แล้วคงบอกแล้วได้รับมันเอ้ย
ประมาณนี้ค่ะ ค่ะหนูก็อยากฝากถึง ทุกคนนะคะทุกคนก็ซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ ทางโครงการเก็บเศษฝันเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูนำแน่ด้วยค่ะน้องดรีม อารีรัตน์ มื้อนี้ก็มาใส่เสียงเพลงน้องบ่ใช่อ้ายไปสาค่ะเป็นผลงานเพลง ก่อนร้องก่อนล้ำนะคะมวนๆเป็นซิงเกิลของหนูเองแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบซอยเชียร์ซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ปั่นยอดวิวให้หนูได้ดังๆปังๆคือเพิ่นนำแน่ได้จ้าเด้อ สำหรับรายการโครงการเก็บเศษฝันนะคะสามารถรับชมได้ที่ช่องทาง YouTube บ้านครูสลาคุณวุฒินะคะแล้วสำหรับสำหรับผลงานเพลงน้องบ่ใช่อ้ายไปสาสามารถรับชมได้ที่ช่องทาง YouTube ซองเดอร์ค่ะในส่วนของ ช่องทางการติดต่อหนูโดยตรงน้องดรีม อารีรัตน์นะคะสามารถติดต่อได้ที่ Facebook ค่ะดรีม อารีรัตน์ค่ะเป็นภาษาไทยค่ะแล้วก็ถ้าติดตาม TikTok ก็เป็นดรีม อารีรัตน์เหมือนกันค่ะเป็นภาษาไทยค่ะ หนูก็อยากขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รู้จักหนูมาตั้งแต่แรกๆหรือคนที่ยังไม่ได้รู้จักหนูนะคะก็เพิ่งมาติดตามก็ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้หนูได้มีกำลังใจมาทำตามความฝันค่ะแล้วก็ขอบคุณทางทีมงานขอบคุณคุณครูสลาคุณวุฒิค่ะที่ให้โอกาสหนูได้มาทำตามความฝันในวันนี้ค่ะสำหรับความใฝ่ฝันที่หนูอยากจะให้คุณครูสลามาคุมร้องในวันนี้นะคะหนูก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะเป็นเป็นความฝันหนึ่งที่หนูประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้หนูได้มีวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอสิทธิ์แค่น้ำตาพัง กอดสั่งลา ลองว่าเบิ่ง
ขอ
ขอว่าตามคีย์ลูกขอสิทธิ์
ขอสิทธิ์แค่น้ำตาพัง กอด กอดสั่งลา อาย
เดี๋ยวเด้อวิธีการย่ามย่ามเฮาร้องปากเป่าก็สร้างมันต้องร้องอยู่ในคีย์ดนตรี บ่แม่นว่าร้องย่ามร้องจริงร้องอีกคีย์หนึ่ง ย่ามร้องปากเป่าลบมาอีกคีย์หนึ่ง อ่าลองร้องคีย์นี้ปากเปล่าขอสิทธิ์แค่นั้นเวลาฟัง
ขอสิทธิ์แค่น้ำตา พัง กอด กอดสั่งลา อาย
ก็พอได้ลูกนี่นี่คือหลักการนะเพราะว่าลองปากเป่าครูฟังดูลบมาลองคีย์ตามสบายเจ้าของแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้คือผิดแล้วมันก็จะสับสนนะครับ